ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกอกนะคะ อันนี้เปิดขายวันที่สามใช่ไหม แม่นบ่ เนี่ยนะร้านก๋วยเตี๋ยวแม่แต่นะรุนแซ่บหลายแซ่บหลาย แม่ค้าอร่อยที่สุดในกกอก นี่นะชมรมสารสวิง
ฉันจะวิ่งเหนื่อยก็ไปกิน
<laughs> ก็ เราก็จะไม่อยู่ที่ไหนแหละ เราก็อยู่ตรงกระท่อมที่อุ่นนี่แหละนะคะ ชมรมสารสลิงนะจนได้ฉายาเขาเรียกว่าแล้วนะ เออเขาให้ฉายาอะไรนะกระท่อมนินทาว่าสันโอ้ยกระสร้างว่านะคะ
กระท่อม
กระท่อมนินทาว่าสันนะเขาแล้วทำมาหากินนะผ้าดิสารสวิงอยู่
ค่ะ โอ
ก็ธรรม้ดา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าไม่พูดไม่คุยกันเลยว่ามันมันไม่ใช่ใบ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสู่ช่องเป็นกกอก
อืม โอเคนะได้ฉายาใหม่แล้วกระท่อมใหญ่
กระท่อมใหญ่ มีฉายา
เม็ด ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย นี่ไม่ได้นั่งนะ
โอ้โห
ป้าเห็นนี่ไม่ได้นั่ง แค่เห็นตอนนี้นะที่นั่ง
แม้ ทั้งวัน
ใช่เว้นไปนู่นมานี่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 มีวันนี้
อืม คนตึมมากทั้งวัน
ใช่
นะอยู่ตรงนี้นะก็มาอ่าสารสวิงแล้วก็ไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
จะทำอาชีพ ตักจักสารล่ะ
เออจักสาน
โอ้จักสาร เดี๋ยวเองหน่อยก็ไอ้นั่นลง
นี่ เห็นไหมสวิงยายอุ่นไม่มีแขวน เพราะว่ากับของยายแตงโมเพราะว่าสารเสร็จนะคะซื้อปุ๊บ
ใช่ จอง
อืมจองล่วงหน้าเลยทุกคน
จองล่วงหน้า
เออแต่ก็พอซื้อนะเพราะว่าโหนั่งสารกว่าจะได้นะแต่ละด่างดูสิ
ใช่ค่ะ ดูขมักเขม้น
ค่อยค่อยสารนะค่อยยังไม่ได้สักอันอยู่
โอ
เฮ้ย้
ยอ่ะโชว์ก่อน
สารได้ซ้ำ
โชว์ก่อน
อ่าเนี่ยได้เท่าของยายแตงโมนี่แหละ
ของค่อย
หมามันก็มากัดซะเฮ้ยสงสัยวาสนาเสียบริซ่อนสวิงเจ้าของ
จะได้ซื้อบ่
โอ้ สงสัยจะให้ได้ซื้อบ่ค่อยวะ
โอ
เนี่ยก็มัวแต่เลาะไปเลาะมาอย่างนี้ยังไม่ได้จักหน่อยอยู่มือนี้ยังไม่ได้สารเลย
้ คือขออนุญาตนะคะ เพราะว่ามันต้องต้องทำท่าแบบนี้นะคะเวลาเวลาสาน
อืม แม้นต้องต้องเหยียดขา
นี่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคือมันคือว่ามันจะดึงดึงเส้นได้ให้ตึงนะทุกคน
ใช่ ได้ระได้ระดับด้วยเนาะ
เอ่อ อาจจะไม่สุภาพก็นิดนึงนะคะก็เป็นธรรมดา
ใช่ แต่โอ้โหแบบตาดีตาไวนะคะดู
อืม ไวมากเยตังโมดู
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ เอฟ ซี จนมีฉายามาว่า กระท่อม โอเค
เพราะว่าเพราะว่าทุกคนจะมาเล่นอยู่ตรงนี้
ใช่ก็มานั่งเล่น
อ่ากลางวันก็กินข้าวกัน
เย็น
มีอะไรก็เอามารวมกันกินตำบักหุ่งอะไรประมาณนี้เนาะก็อ่ะทางด้านนี้นะคะก็เปิดร้านวันที่สามก็โอ้ลูกค้าเต็มนะทุกคน
ๆใช่ ฮาเบโล
เนี่ย นี่นะน้องๆนะคะก็ทานก๋วยเตี๋ยวโอ้ยายไหมอิ่มก่อนเพื่อนแล้ว <laughs> มีอาหารเย็นของทุกคนนะ แต่สำหรับหมูอ้วนเนี่ยเฮ้ยตอนเย็นก็กินข้าวอีก เผ็ดเผ็ดแท้ลูก
ไม่หนูกัดมาผิดอันเนี้ยปกติหนูกินนะหนูกินครึ่งลูก
โอ้พริกเหรอโอ้ยยังไปกัด
ว่าแล้วปกตินะมันจะอันปกติหนูกินนะหนูกินทีละลูกอะมันไม่เผ็ดอันนี้ผัดเผ็ด
มีเหลือง
ร้านนี้เปิด
แบบ
ชิมลูกชิมหน่อย
ถูกใจ
อืมโอ้โห
ถูกใจกันเลยนะโอ้โห
มันนี่นะสาวๆ
สวัสดีค่ะ มีเหลืองนะของน้องน้ำเพชร
แม่พี่ขโมยถึงลูกชิ้นอีกน้อย
โอ้โห น้องตอง
ไม่ได้ขโมยเลยกินจึ้งจึ้งหน้า
ตองอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โหนะ เอฟ ซี ก็
ง่ายๆ
ใช่ค่ะ
อืม มื้อเย็นเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็ราคาก็ถูกถูกนะ ถ้าขายให้เด็กๆมันยี่สิบบาทนะ แต่ถ้าพิเศษหน่อยอย่างอ้วนก็สามสิบบาท
ใช่
น้ำเผ็ดก็สามสิบ
บ่โอ้
โอ้
โอ้
หนูไม่ได้อ้วน
ไม่ได้อ้วนบ่ แค่อวบเฉยๆ โอ้ย อ่ะ
พี่วันใหม่ล่ะคะ กินหรือยังคะ กินแล้ว
อิ่มแล้ว กินก่อนเพื่อน
ค่ะอิ่มแล้วค่ะ กินก่อนเพื่อนเลย
แล้วก็กิจกรรมช่วงเย็นก็จะมีนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นอะไรกัน ตีแบดใช่ไหม
อันนี้จะมีเล่นอะไรไหม
อืม
คืออะไร คืออะไร คืออะไร
โอ้
อะแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวนะร้านเจ้าประจำร้านนี้อร่อยมากนะคะแล้วก็โอ้โหกว่าจะพักไประยะหนึ่งนะคะเด็กๆก็บ่นคิดถึงกันนะคะ
อืม ทำจำมันจัน อร่อย อืม โอ้โอ้พริกล้อป่ะ
ถ้าใคร ถ้าใครที่ผ่านเข้ามานะ
ไม่ปกติ มันไม่ใช่พริกอันนี้นะหนูกินอ่ะ
ดูพี่พลอยกินอร่อยมาก
หนูกัดทีละครึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้น้ำเผ็ดขึ้นสมองเลย
อืม อันนี้คือมันจะไม่ใช่พริกอ่อน มันจะแก่หน่อย มันก็เลยเผ็ดแรงไง
เจ็บคอจี๊ดเลย
อืมพอดีแบบกลางๆอ่ะ
โอ้แอดจะอดใจไม่ได้นะ เดี๋ยวแอดกินด้วยนะ
โอ้โห
เออกินด้วย
ค่อยวันนั้นนะค่อยเอามาแบบสะพายกระติบข้าวมากินเลย โอ้ค่อยไปสวนเขาเมื่อวานนี่แหละค่อยไปสวนเขาไปใส่ปุ๋ยมันโอ้โหหิวข้าวมากๆเลยหน่อยต้องสะพายกระติบมาด้วยนะทุกคน กินกับข้าวเหนียวไผ่เคยไผ่เคยแล้วกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเหนียว
แม่ดูแม่ดู
อืม โอ้ยลูกโดดลูกโดด อืม เอาลูกโดดเข้าไปโอ้ย
อืม
สุดฟิน
ฟินมาก
อืม กินอะไรไม่อร่อยไม่ใช่หมูอ้วนแล้ว <laughs> โอ้โห
เขาเรียกว่าคนกินดีอยู่ดี
อร่อยทุกอย่าง อืม กินดีอยู่ดี
กินทุกอย่าง
ไม่ใช่อะไร กินดีกินเยอะ
ไม่ไม่ใช่อ้วนไม่ใช่ ไม่ใช่อวบ
ฮะ
มันมันกินแซ่บ
มันกินแซ่บ
ของใบนี้มันกำลังเติบโต
นี่นะคะก็น้องนายนะคะ เป็นไงลูก คิดถึงพี่น้ำมนต์ไหม
คิดถึง
คิดถึง โอ้โห
อ้าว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 
อ่ะฝากความคิดถึงพี่น้ำมนต์หน่อยครับ ผ่านช่องเลยลูก
ก็เผื่อพี่น้ำมนต์ว่างแวะมากกอกก็
โอ้ ยุ่งลูก
อย่าลืมแวะทักทายนะครับ อ่า
อืม
นี่นะคะ
อันนี้คือ
ตอนนี้พี่นายเรียนอยู่ปไหนแล้วครับ
ปห้าครับ
ปห้าแล้วนะค้รับ
โอ เขาเป็นน้องพลอยปีหนึ่งเหรอลูก อื
ใช่ครับนะ
ม
เมื่อก่อนก็วิ่งเล่นกันนะพี่น้ำมนต์ใช่
เนี่ย เออน้องน้ำมนต์เขาก็ มาครั้งรอบก่อนๆนู้นก็ซื้อขนมมาฝาก
ล่าสุด นายด้วย
น้องเขาด้วย เพราะว่าเขาก็จะไปเล่นกับน้องน้ำมนต์ประจำนะคะ
อืม ใช่
เนาะเออน้องน้ำมนต์ก็คิดถึงนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหล้วนะ
เนาะ
อืม
เป็นช่วงเปิดเทอมด้วยช่วงนี้นะคะก็เลยไม่ค่อย
อืม แมน
ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็
นานๆทีเจอกัน
ใช่
อืมเอาละอย่างน้อยก็
ใช่ค่ะใช่
ปีละครั้งสองครั้ง เวลาที่น้องน้ำมนต์มา
ที่กัดหายไปไหน
ฮะ อะไรนะ
พริกหาย
เอาพริกหายมันลงกระพุงแล้ว
หนูกินแล้วหนูกัดวางไว้หายไปแล้วไม่รู้
อยู่นั่นแหละ
ว่าหนูหลงเหรอ
สองสาม
เด็ดเด้
อืม
อันนี้ตันมาพริกนะแม่
กินพริกเหรอ โอ้ย
สุดยอดเลย
เดี๋ยวก็กระเพาะเฮา
ย่างน้องเพชรอร่อยไหม
อ่ะหนูกินแบบนี้ทุกวันนะ เวลาที่นาแต่เปิดอ่ะหนูกินพริกตลอด
อร่อยใช่ไหม
อืม
วันนั้นนะพริกหมดหนูกับน้าติ่งก็เลยอันเด็ดมาพริกอ่อนมากัดคนละลูกคนละลูก
ทุกคนสุดฟิน
มีเรื่องด้วยค่ะหนึ่งถ้วย
ว่าเบนอดใจไม่ไหวต้องขอลองสักถ้วย
นี่ค่
ใช่
อืม
ะ
มีเหลือง
โอ้โห
เนี่ยอย่างเงี้ย สีเหลืองเนี่ย
โอ้
ไม่เบ้นเอาเหรอ ใช่ค่ะไม่เป็นเอา
<laughs> ขอลองสักถ้วย
อร่อยสุด
อืม แต่ค่อยนะมันกระเทินไม่กินแล้ว ถ้ากินแล้วมันจะไม่อยากกินข้าว เดี๋ยวไปกินข้าวเย็น
ๆไม่ดูไม่ดูไม่ดู
โอเค แมนถ้ากินแล้วมันก็อิ่ม แต่อิ่มแต่ไม่อยู่ท้องนะ กินอิ่มแล้วทีเนี้ย สักสองสามทุ่มมาหิวข้าวแล้วทีนี้ อืม มันจะเป็นแบบนี้ประจำ
ลูกชิ้นอร่อยมาก
อืมลูกชิ้นเด้งมากบ่ลูก โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ
ว่าไงนะคะน้องตอง
ป้าแต๊ะเอาก๋วยเตี๋ยวอีก
หนึ่งถ้วย
ค่ะ มีเหลืองสามสิบบาท
มีเรื่อง
เบิ้ลสอง <laughs>
โอ้โห
ขนาด
โอ้โห ตองนะกับเบิ้ลสองนะทุกคน
ตองถึงกับเบิ้ลนะ
โอ้โห
โอ้
แซ่บ
แซ่บหลาย
อืม เพราะว่ากินถ้วยหนึ่งยังไม่อิ่ม อ่ะ กินใหม่
กำลังกินกำลังนอนอร่อยมากใช่ไหมคะ
โอเคพอดี กินเยอะๆลูกจะได้โตไวๆ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่
ทานได้
เฮ้อ เฮ้อถ้าคนนี้ยกอีกค่อยสะดุ้งเลยนะ
เราจะเอาเงิน
<laughs> โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้แซ่บหลายต้องเบิ้ลสองเลย อือหืออ้าวบานกก็มา
การันตีนะอ่าบานกสวัสดีค่ะ
โอ้โห ย เป็นจะได้ได้บาปานกไปซ่อนอ่ะ
ได้ไหม
ได้น้อยหนึ่ง <laughs> คือเอาน้อยแท้
ได้หน่อยหนึ่ง
บ่โอ้เขากินหมดก่อนยังหูมือ
โอ้
ตอนมันหลายไม่ทันหูมือ
บานกก็มาอุดห้นุนนะคะ
โอ ยอ่ะ เนี่ย
ด้วยนั่นเองนะคะนี่นะโหน้องตองหนู
โอ้
นะ
กลับมาตังด่วนแล้ว
กลับเอาตังค์ด่วนนะ
<laughs> โอเคเออ
สุดยอด
ถือว่าเขาหิวข้าวเลยถึงเบิ้ลสองอ่ะ
อืม
แมน เมื่อนั้นก็มากินกับลุงว่างก็ยัง ค่อยเอาถ้วยละเช้ามันว่าค่อยมีเอาสามสิบเด้อ
แม่อัน มันลงมาพ่อยบนอีสอง
โอ้ย อ่ะ โอเคนะคะ